สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตะลุยธรรมชาตินะครับกับผม Anukoon Sorn-ek ครับท่านผู้ชมครับเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะครับได้มีการสำรวจถ้ำครั้งใหญ่ที่สุดของเมืองไทยโดยกรมป่าไม้และทีมสำรวจนะครับได้เข้ามาสำรวจพื้นที่แห่งนี้และในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปย้อนรอยการสำรวจเมื่อ 15 ปีที่แล้วว่านักสำรวจเหล่านั้นได้ค้นพบอะไรบ้างและสิ่งที่เขาค้นพบมีคุณค่าขนาดไหนตามไปด้วยกันเลยครับ สำหรับการสำรวจถ้ำนะครับที่เป็นถ้ำธรรมชาติเนี่ยที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือถ้ำที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับสิ่งจำเป็นที่สุดก็คือเรื่องของการเตรียมตัวเพราะนั้นเรามาดูเรื่องของอุปกรณ์ก่อนครับว่าในการสำรวจถ้ำธรรมชาติที่ไม่มีใครเคยเข้าไปนะครับเราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องใช้ก็คือชูชีพเพราะว่าถ้ำบางถ้ำนะครับถ้ามีการว่ายน้ำสิ่งที่สำคัญก็คือการจมน้ำเพราะบางครั้งถ้ำจะต้องลอยคอในน้ำเป็นเวลานานซึ่งแต่ละคนอาจจะความสามารถในการว่ายน้ำไม่เท่ากัน อุปกรณ์อย่างที่2นะครับสำคัญมากนะครับมันเป็นกฎเลยนะครับว่าการสำรวจถ้ำใหม่ๆนะครับทุกคนจะต้องสวมหมวกนิรภัยติดศีรษะตลอดเวลานะครับหมวกก็จะเป็นหมวกลักษณะนี้นะครับ นอกจากหมวกแล้วเนี่ยในถ้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ความมืดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสิ่งถัดมาก็คือไฟฉายนะครับแต่ว่าไฟฉายที่เราต้องเอาไปเนี่ยมันจะมีกฎอยู่ว่าอย่างน้อยต้องมี2ชุดนะครับก็คือเป็นไฟกำลังสูงก็คือไฟที่อยู่ด้านข้างบน helmet ของผมนะครับกับอีกชุดหนึ่งคือไฟที่เป็นไฟปกติสำหรับ save แบตเตอรี่นะครับนอกจากนั้นจะมีไฟฉายที่เป็นไฟฉายสำรองสำหรับพกติดตัวไว้เผื่อว่าไฟหลักมีปัญหาเราได้เอาไฟสำรองออกมาใช้ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นแท้งผลิตก๊าซนะครับตัวนี้มันจะผลิตก๊าซให้ก๊าซอะเซทิลีนนะครับเมื่อมันผสมกับน้ำนะครับแคลเซียมคาร์ไบด์ผสมกับน้ำเนี่ยจะให้อะเซทิลีนเสร็จแล้วพอผสมกับออกซิเจนในอากาศมันจะสามารถติดไฟได้นะครับก็จะเป็นไฟที่ให้แสงสว่างที่กว้างสำหรับเวลาต้องการ save แบตเตอรี่เช่นกันนะครับ อุปกรณ์อย่างต่อมาอาจจะดูธรรมดานะครับแต่ว่าถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นมากก็คือถุงมือนะครับเพราะว่าถุงมือเนี่ยจะช่วยเรื่องลดการบาดเจ็บในการที่เราต้องปีนในถ้ำเพราะว่าสิ่งสำคัญนะครับก็คือถ้ำทุกถ้ำที่เป็นถ้ำใหม่ถ้ำธรรมชาติเนี่ยหินภายในถ้ำจะคมมากบางจุดเนี่ยมันจะคมเหมือนใบมีดเมื่อไหร่ที่เราล้มหรือเราเท้ามือไปที่ก้อนหินนะฮะมันจะบาดทำให้มือได้รับบาดเจ็บหรือว่าเกิดแผลขึ้นที่มือ ถ้ำบางถ้ำจะต้องมีการมุดลอดหรือคลานนะครับเพราะฉะนั้นสนับเข่าเป็นสิ่งที่จะต้องมีติดตัวไว้ตลอดนะฮะ ต่อมาก็คือรองเท้าสำหรับเดินป่าสิ่งที่สำคัญก็คือพื้นรองเท้าจะต้องแข็งแรงครับเพราะว่าหินในถ้ำคมมากแล้วก็มันจะช่วยกระจายน้ำหนักเวลาเดินทำให้ลดการใช้ข้อเท้าลงได้เยอะมาก ถ้าถ้ำที่ต้องว่ายน้ำอันนี้เป็นเชือกฉุกเฉินบางคนก็จะเรียกว่าโทแบ็กนะครับเป็นเชือกช่วยชีวิตนะฮะยาวอยู่ที่ประมาณ 12-15 เมตรสำหรับเราว่ายน้ำในแก่งเวลา leader ว่ายนำไปแล้วนะครับคนอื่นที่อาจจะมีความแข็งแรงไม่พอเนี่ยเขาจะสามารถ สาวเชือกตามเราไปได้นะครับ นอกจากนั้นก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการป้องกันน้ำอย่างเช่นถุงกันน้ำนะครับเป็นเป้กระเป๋ากันน้ำนะครับสำหรับใส่สัมภาระหรือเป็นกล่อง protector ที่เราใช้ใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างนะครับ บริเวณ karst window ที่ 4 ของถ้ำนกนางแอ่นนะครับเมื่อ 15 ปีที่แล้วตอนมีการสำรวจครั้งแรกที่ลำคลองงูเนี่ยเราพบการปรากฏหลักฐานของอารยธรรมโบราณซึ่งมีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะฮะอยู่บนผนังถ้ำทางด้านขวามือของผมนะครับแล้วก็วันนี้เราเข้ามาดูว่าภาพเขียนเหล่านี้มันยังคงอยู่หรือเปล่านะครับ รอยขีดเขียนเยอะมากเลยครับ มีทั้ง <laughs> รอยที่เขียนด้วยถ่าน เป็นรอยสมัยใหม่ เขียนเป็นตัวหนังสือเยอะมาก แล้วก็จะมีรอยที่เอาขี้โคลนชุบน้ำมาป้ายเพื่อลบสิ่งที่นักท่องเที่ยวเขียน แต่ว่าที่น่าเสียดายคือภาพเขียนที่เคยปรากฏอยู่มันจางแล้วมันหายไปแล้วจากสภาพธรรมชาติหรือจากการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาขีดเขียนนะฮะ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ประวัติความเป็นมาของ อารยธรรมหรือวัฒนธรรมของกลุ่มคนไทยในสมัยโบราณเนี่ย ตอนนี้อาจจะ เลือนหายไปแล้วจากที่นี่ เราหวังว่าทุกคนคงจะให้ความสำคัญ ในสิ่งเหล่านี้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ทุกครั้งนะครับที่ผมได้มาสำรวจถ้ำนี้เนี่ยความรู้สึกเดิมๆที่เกิดขึ้นทุกครั้งก็คือ เรามองเห็นความอลังการและความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ซึ่งบรรจงสร้างสรรค์ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆทางธรณี รวมไปถึงความลึกลับของลำธารใต้ดินณที่แห่งนี้ด้วยครับ หลังจากที่เราเดินสำรวจออกมาจนถึงวิดีโอที่ 4 นะครับแล้วเรามองกลับไปข้างหลังเนี่ย เราจะพบเห็นความอลังการและความใหญ่โตของโถงถ้ำนกนางแอ่นนะครับ เพดานถ้ำสูงมากเลยครับน่าจะประมาณเกือบ100 เมตรนะครับแล้วก็เพดานด้านบนนะครับเราจะพบเห็นหินย้อยนะครับที่มีขนาดใหญ่มากการเจริญเติบโตของมันเนี่ยมันใช้เวลาสะสมตัวที่ยาวนานมาก ในช่วงฤดูฝนนะครับถ้ำนี้คนทั่วไปสามารถเข้าชมได้เพียงแค่2 เดือนเท่านั้นเพราะว่าพอถึงฤดูฝนนะครับน้ำจากทุ่งใหญ่นเรศวรจะลงมาตามลำห้วยลำเขางูเสร็จแล้วเนี่ยระดับน้ำจะขึ้นถึงระดับสูงสุดคือสูงกว่าระดับปัจจุบันเนี่ยประมาณ4 เมตรครึ่งนะครับถ้าเราสังเกตจะเห็นพวกเศษไม้ต่างๆที่อยู่บนผนังถ้ำ หลังจากที่เรามาเห็นความอลังการของถ้ำนกนางแอ่นของอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับคำถามแรกที่เกิดขึ้นในใจก็คือว่าคนแรกที่มาค้นพบถ้ำแห่งนี้เป็นใครนะครับในช่วงสมัยที่เรายังทำงานอยู่เป็นนักวิจัยของกรมป่าไม้เกี่ยวเรื่องของการสำรวจถ้ำนะฮะในช่วงประมาณปี 1997 เนี่ยเราพยายามค้นหาข้อมูลนะครับว่ามีการสำรวจในเมืองไทยเนี่ยมีทีมต่างประเทศทีมไหนที่สำรวจบ้างสิ่งที่เราพบก็คือว่าเราเจอแผนที่ขนาดใหญ่นะครับซึ่งอยู่ในรายงานการสำรวจเป็น Thailand Mirror ที่ทำโดยทีมของฝรั่งเศสได้มีการใส่แผนที่ของถ้ำนกแอ่นลงไปในนั้นและความยาวประมาณ3 กิโลกว่าคนที่สำรวจคนแรกนะครับจะเป็นวิศวกรชาวเยอรมันนะครับกับฝรั่งเศสที่เขามาทำงานในเหมืองสองท่อพอเรารู้ข้อมูลแล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ข้อมูลได้พิมพ์เผยแพร่ไปเมื่อปี 1985 ก่อนหน้าที่เราจะมาเจอข้อมูลประมาณ10 กว่าปีสิ่งที่เราสนใจมากก็คือว่าโถงถ้ำนี้ถูกระบุว่าเป็นโถงถ้ำที่มีขนาดใหญ่และมีความสวยงามมากเพราะฉะนั้นในปี 1997 เนี่ยนะครับก็เลยมีการสำรวจครั้งแรกโดยทีมนักสำรวจชาวต่างประเทศร่วมกับทีมของกรมป่าไม้นะครับมีนักสำรวจที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะระดับเชี่ยวชาญในระดับนาชาติมาถึงประมาณ 25 คนนะครับรวมทั้งหมด 6 ประเทศเนี่ยได้เข้ามาทำการสำรวจที่นี่ซึ่งในการสำรวจครั้งนั้นเนี่ยเราพยายามตามเส้นทางน้ำจากน้ำมุดที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเขานะครับแล้วก็เดินลอยคอตามลำน้ำนี้มาจนกระทั่งมาสุดวินโดว์ที่ 4 เราพบว่าหลังจากนี้ถัดไปเนี่ยนะฮะเราจะเจอกับโถงถ้ำที่มีขนาดใหญ่มากและมีความอลังการมากของหินงอกหินย้อยที่ปรากฏอยู่ในถ้ำพอหลังจากนั้นเนี่ยการสำรวจสิ้นสุดลงเมื่อปี 1997 นะครับ ในปีถัดมานะฮะผมกับดีนสมาร์ทก็ได้มาสำรวจถ้ำที่นี่ แล้วก็ในการสำรวจครั้งแรกเราพบกับถ้ำที่อยู่ปลายสุดของลำเขางูเนี่ยเราตั้งชื่อว่าถ้ำเสาหิน ซึ่งมีเสาหินสูงที่สุดในโลก แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำการวัดเสาหิน เราแค่ประมาณการโดยใช้ตรีโกณมิติประมาณการ เรารู้ว่าเสาหินที่นั่นน่ะสูงถึง 60 เมตร แต่ว่าเรายังเอาลง Guinness Book ไม่ได้ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยจะต้องมีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นในการสำรวจปีที่ 2 ปีที่ 3 ถัดต่อมาเนี่ยเรามุ่งเน้นไปที่ถ้ำเสาหินเพื่อจะสำรวจวัดความสูงของเสาหินที่ปรากฏในถ้ำซึ่งตอนนั้นเนี่ยเสาหินที่จีนสูงอันดับที่ 1 ของโลกเนี่ยสูงถึง 45 เมตรนะครับ หลังจากนั้นมาอีก 5 ปีนะครับเราพยายามทำการวัดจนกระทั่งตรวจสอบได้แน่ใจแล้วว่าเสาหินของเราเนี่ยสูงเป็นอันดับ 1 ของโลกก็คือ 61.5 เมตรนะครับยังมีอีกหลายถ้ำครับที่ทีมสำรวจต่างประเทศได้ทำการสำรวจไว้รวมไปถึงการสำรวจครั้งใหญ่นะครับเมื่อ 15 ปีที่แล้วคือปี 1997 นะครับเราพบถ้ำที่ปรากฏบนลำห้วยลำเขางูเนี่ย จำนวนมากนะครับรวมถึงบนเขาด้วย ถ้าเราลอยคอต่อไปเรื่อยๆนะครับเราจะพบกับโถงถ้ำที่เป็น window ที่ 5 ที่ 6 และส่วนปลายสุดของน้ำมุดที่ลำเขางูนะครับจะไปมุดลงก่อนถึงถ้ำใหญ่ ซึ่งมี chamber ใหญ่ติดระดับ1ใน 5 ของโลกนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยน้ำจะมุดลงใต้ดินแล้วไปออกที่ถ้ำน้ำนะครับถือว่าในสมัยเกือบ 30 ปีที่แล้วเนี่ยนักสำรวจคนแรกที่เข้ามาสำรวจลำเขางู ได้เปิดเผยปริศนาอันลี้ลับ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีความอลังการซุกซ่อนอยู่ใจกลางป่าลึกของผืนป่าตะวันตกของเมืองไทย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราลอยคอตามน้ำไปแล้วก็ไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของ window ที่ 5 และ karst window ที่ 6 กันครับ เฮ้ย หนาว หนาวครับ ตอนนี้ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง window ที่ 4 นะครับ ที่เราเดินมา กับข้างหน้าเป็น window ที่ 5 นะครับ ก็ section เนี้ย มันจะมี flowstone อยู่ทางขวามือ ซึ่ง เป็น flowstone ที่มีขนาดใหญ่มากย้อยลงมาจากเพดานถ้ำด้านบน เดี๋ยวเราไปดูความใหญ่โตและอลังการของมันนะครับว่า มันจะใหญ่โตขนาดไหน ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ karst window ที่ 5 ของถ้ำนกนางแอ่นนะครับ ที่ karst window ที่ 5 เนี่ยนะครับเราเจอปรากฏการณ์ทางธรณีอย่างหนึ่งซึ่งอยู่ข้างหลังของผมนี่เองนะครับ เป็น flowstone ที่มีการสะสมตัวจากเพดานถ้ำลงมาถึงข้างล่าง ความยาวประมาณ 50-60 เมตรนะครับ แล้วก็เป็น flowstone ที่มีสีขาวและยังมีการเกิดขึ้นใหม่ของตะกอนแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ เนื่องจากมันเป็น flowstone ที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้ระยะเวลาการสะสมตัวของมันเนี่ยยาวนานมาก ซึ่งผมคิดว่าน่าจะอยู่ในหลักเป็นหมื่นปีนะครับ กว่าที่จะมาเกิดเป็นปรากฏการณ์ให้เราเห็นในปัจจุบันนี้ การเดินทางมาเยี่ยมชมถ้ำลำคลองงูนะครับ โดยเฉพาะถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยนะครับ จะต้องมีการเตรียมพร้อม เพราะว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยระดับน้ำจะสูงกว่าที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ น่าจะขึ้นมาสูงอีกประมาณสัก 10 เมตรสำหรับ window ที่ 5 นะครับ แล้วก็ window ที่ 6 เนี่ยระดับน้ำจะสูงกว่าระดับปกติเนี่ยประมาณ 25 เมตร ซึ่งหมายความว่าถ้ำจะปิดตัวเองโดยอัตโนมัติในช่วงฤดูฝน แล้วก็หลังจากระดับน้ำลดระดับลงเนี่ยเราถึงจะสามารถเข้าเยี่ยมชมถ้ำได้ ซึ่งจะมีช่วงเวลาในการเยี่ยมชมเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นครับ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมนะครับ แล้วก็ในการเตรียมตัวนะครับ เนื่องจากถ้ำเป็นถ้ำที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย บนเส้นทางที่เราเดินทางตั้งแต่ window ที่ 4 ลงมานะครับ จะมีกระแสน้ำมีแก่ง แล้วก็บริเวณท้องน้ำเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเป็น strainer หรือว่าเป็น foot trap ก็คือมันจะเป็นหินที่มันเป็นซอกเล็กๆเมื่อไหร่ที่เราลอยคอผ่านน้ำมาขาไปติดเนี่ยน้ำนะครับจะกดหลังทำให้สามารถจมน้ำและเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้น เวลาเรามาเยี่ยมชมหรือว่าเดินทางมาสำรวจเนี่ยจะต้องระวังเป็นอย่างมากเวลาเราลอยคออยู่ในน้ำและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือบริเวณรอยต่อระหว่าง window ที่ 4 กับ window ที่ 5 ก่อนที่จะมาเจอ flowstone ตัวใหญ่ตัวนี้จะมีแก่งอยู่ 1 แก่งนะครับแล้วกระแสน้ำเนี่ยจะค่อนข้างแรง น้ำจะพุ่งไปปะทะผนังหินทางฝั่งซ้ายมือนะครับถ้าเราหันตามน้ำครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เพราะนั้นทุกคนที่ลอยคอผ่านแก่ง จะต้องลอยคอออกทางขวา โดยเฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ การทำเชือก guideline เพื่อจะ mark ไม่ให้คนที่ลอยคอผ่านแก่งเนี่ยหลุดเข้าไปทางฝั่งซ้ายนะฮะถ้าหลุดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอกับ undercut กับตัว sieve ซึ่งเป็นตัวดักถ้าใครหลุดไปแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้ำจะผลักให้จมลงไปในน้ำแล้วสุดท้ายจะออกมาไม่ได้และจะเสียชีวิตในที่สุด
พี่กือครับตอนนี้เราอยู่ที่
ครับ
window ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง window ที่ 5 ที่เราเดินมากับ window ที่ 6 ที่อยู่ข้างหลังนู้นนะครับ
ที่เธอเคยบอกเอาไว้ ฉันจะหาทางไป
ที่ผมมองขึ้นไปข้างบนนี้นะครับมันเป็นเหมือนหลุมยุบใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ครับเป็นหลุมยุบ บางคนถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า doline แต่ว่าจะมีศัพท์เทคนิคเฉพาะสำหรับ doline ที่เรายืนอยู่ที่ปากถ้ำแล้วมองลงไปเนี่ยเห็นลำห้วยข้างล่างเราเรียกว่า karst window หรือหน้าต่างคลาส
เดี๋ยวเนี่ยเราจะต้องเดินทางตรงไปตรงไหนต่อครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เห็น flow zone ขาวๆนั่นไหมครับ
ครับ
พอเราเดินไปถึงสุด flow zone แล้วเราก็จะโดดลงน้ำนะครับก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ประมาณสัก 20-25 เมตร
โดดจริงครับพี่
พี่โดดคนเดียวนะคะพี่
<laughs> ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ก้าวแรกที่เราได้ไปเห็นในสิ่งที่พวกเขาค้นพบนะครับอลังการทางธรรมชาติที่ผ่านการสะสมตัวมาเป็นเวลาหลายหมื่นหลายแสนปีรายงานการสำรวจของพวกเขาเนี่ยนำเราให้เดินทางมาในครั้งนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าเสน่ห์ของมันอยู่ที่ไหน คงจะไม่แตกต่างจากความรู้สึกของพวกเราในตอนนี้นะครับยังมีถ้ำอีกหลายถ้ำนะครับที่ทีมสำรวจได้ทำการสำรวจไว้ในช่วง15 ปีที่แล้วไม่เพียงแค่ถ้ำที่เราได้เข้าไปเห็นในวันนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าครั้งหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจถ้ำอื่นๆที่มีคุณค่ามากกว่านั้นและมีความสวยงามมากกว่านั้นอย่าลืมนะครับติดตามชมการสำรวจดีๆสาระความรู้ทางธรรมชาติวิทยาได้ใหม่ในรายการตะลุยธรรมชาติ สำหรับวันนี้ผม Anukoon Sorn-ek คงต้องไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
อยากจะไป ให้ไกลไปอย่างที่ฝัน ไว้ในใจ สุดแดนไกล ที่เธอเคยบอกเอาไว้ฉันจะหาทางไปอยู่แห่งไหน จะไกลสุดฟ้าหรือไกลเพียงไหน ต่อให้แข่งขาฉันเดินไม่ไหว อาจจะหกล้มคลุกคลานเพียงใด แต่ก็จะไปให้ถึงปลายทางจะอีกนานเท่าไร ที่ตัวฉันนั้นยังมองไป สุดขอบฟ้าและน้ำกว้างใหญ่